ทหารตำรวจร่วมใจมอบผ้าห่มกันหนาว หกพัน ผืนให้แก่ราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในหลายพื้นที่ของภาคเหนือ ที่มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ายกาวิละพลเอกสุรัตน์วรรักษ์เลขานุการมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดภาคเหนือเป็นประธานมอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน หกพัน ผืนให้กับราษฎรในพื้นที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายน่านและแม่ฮ่องสอนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโดยร่วมกับตำรวจภาค ห้า ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดทหารบกเชียงรายและผู้แทนทหารตำรวจที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ประสบภัยหนาวในการนำผ้าห่มกันหนาวดังกล่าวไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่รับผิดชอบและได้มอบผ้าห่มกันหนาวจำนวนหนึ่งร้อยผืนให้กับราษฎรผู้ประสบภัยหนาวที่อาศัยอยู่ในบริเวณโดยรอบมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ด้วย ทั้งนี้ขณะนี้หลายพื้นที่ในภาคเหนือมีอุณหภูมิลดต่ำลงกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสโดยเฉพาะบริเวณยอดดอยที่อากาศหนาวจัดจนเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือแม่คะนิ้งซึ่งผู้ที่ขาดแคลนผ้าห่มเครื่องกันหนาวจะประสบความยากลำบากในการดำรงชีวิตเป็นอย่างมาก